สวัสดีค่ะ มาพบกับ jk นะคะ วันนี้ jk พามาชมกับรถยนต์ราคาเบาๆนะคะ ไปใช้งานกันแดดกันฝนกันได้สบายๆค่ะทุกท่านในราคา 38,000 บาทเท่านั้นนะคะ รถเก๋งคันนี้เลยนะคะ Toyota Exsior 1.6 รถยนต์ปี 97 เกียร์ออโต้ เชื้อเพลิง 2 ระบบเลยนะคะ ทั้งน้ำมันและแก๊สค่ะ สุดประหยัดเลยนะคะ ใช้งานได้ดี เครื่องยนต์นี่เดินนิ่งๆเรียบๆ เครื่องดี เกียร์ดี แอร์เย็น ภายในสวย สีสันตามรูปนะคะ ก็จะมีริ้วรอยตามอายุเลยนะคะ รถยนต์ราคา 38,000 บาทเท่านั้นค่ะ ไปใช้งานกันคุ้มๆ มีสัญญาณการขโมยด้วยนะคะทุกท่าน มี airbag ABS ภาษีพรบปี 65 เล่มเอกสารชุดโอนแบบครบด้วยค่ะ ท่านใดที่กำลังตามหารถยนต์นะคะ ราคาเบาๆไปใช้งานกันนะคะ ได้ไปใช้นะคะในราคาสุดคุ้มแบบนี้นะคะ สนใจคันนี้ท่านสามารถติดต่อไปดูรถได้ค่ะ รถอยู่ที่หนองม่วงจังหวัดลพบุรี เบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ นัดหมายล่วงหน้าก่อนออกเดินทางค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านเอง หรือต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติมยังไงนะคะ ก็สามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงเช่นกันค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ แอดมินต้องขอลากันไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ